กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องบ่าวต่ายมื้อนี้กะ มาหาอยู่หากิน รอบแรงพี่น้องเอ้ย จักสิได้หยังแหน่เนาะ ไปกินสองคนกับท่าแม่พี่น้อง มื้อนี้กะ ได้หยังก็เอาคือว่าหั่นแหละ
สบายดีพี่น้อง
หาเลาะเบิ่งเห็ดปวกเลยพี่น้องเอ้ย
หา เลาะก็เฮ็ดขัวก่อนพี่น้องเอ้ย
เห็นว่าเห็ดปวกออกเนาะผลเสาตกเสาอันนั้นแหละพี่น้องแถวบ่อนเขาเคยหานี่แหละ แถวเก่าแถวนี้นี่แหละทุกคน หาส่องเบิ่ง ยันว่ามันออกเห็ดปวกขาวดอพี่น้องเอ้ย โอ้มันทางกระหกพี่น้องเอ้ย หาไม้หายังหักลงมาโอ้ โอ้ย โบเห็นเนาะทำไม คือสิยังพันออก เลาะไปเบิ่งสิได้หยังแหน่พี่น้องมื้อนี้ อยู่เพื่อนว่างๆ ไปเอาหญ้ามาอะไรกะ อ่าบ่ได้เฮ็ดหยังเขาก็เลยว่าเออพากันเข้าป่าเข้าดงลองเบิ่งแค่ว่า ได้แนวไปอยู่ไปกินเนาะท่าแม่
แม่น
เอาเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> จักสิได้หยังแหน่เด้อนี่เด้อ หาเลาะเบิ่งกิโลจีนายแมงกอกแมงอันนั้นแหละ จากไหนก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิหมานบ่สิได้อีบ่เนาะ สิได้หยังแหน่กลับบ้านเมื่อเป็นอาหาร แรงทุกคน อืมเด้พี่น้อง เห็นกล้วยมันแหละแมงกอก กล้วยมันอยู่ในเครือนี่ อาเถอะ พี่กล้วยสองกล้วย นี่บ่ฮู เอาให้ทำแม่ขุดลองเบิ่งก่อนทุกคน สิได้บ่หรือสิบ่ได้ โดนไปตามหูมันเนาะ อืม เห็นแหละ โอ้ได้บ่ แต่เก่ามันมีหลายโตได้ปกติเดี๋ยวหูมันบ่หลายเนาะอันนี้เนาะไว้บ่หลาย อืม มาเบิ่งนำกันทุกคน
นี่
จูได้เร็วได้เร็ว โอ้ โทษพี่น้อง นี่นี่นี่ทุกคน เบิงเบิง บ้านไผแหน่มี อันนี้คือแมงกอกเด้อทุกคน
มีเข่า มีเข่า <laughs>
นี่คือแมงตุจีเนาะนี่คือแมงตุจีใหญ่ทุกคนเลย
แม่น
ใช่ทำไมเบิ้งเอาให้เบิ้งชัดๆมึงดูนี่ทุกคน นี่คือแมงตุจีใหญ่ เอานำมึงอีกนี่ดิ โตมันนี่ครับ มีเขาเลยทุกคนนี่ นี่คือตุ๊จีใหญ่ โตไม่ใช่ใหญ่กว่าตุ๊จีเนาะ
แม่
ใหญ่กว่าแมงคามอีกเอ้า
มืด ตัวเดียวนี่บ่
นี่ควายนี่ทุกคน ควายมันเป็นจุ่มๆอืม ใส่ถุง มัดจุกไว้ เอามาเบิ่งนำกันทำแม่เพนจิมานอีกบ่ จะประมาณหาโต้นี่ก็เลิบ ก็พอป่นแล้วเนาะทำแม่
แม่นตัวใหญ่เลยพี่น้อง
มันอีกอยู่บ่น้อว่าจังไดน้อ อืม อืม มันบ่ทันได้เห็ดผู้เลิกทุกคน เป็นไดได้อยู่บ่น้อ อืม โอ้ดุดไปเรื่อยๆ บ้า อืม เป็นไดบ้านเป็นได <laughs> ท่านบ่ อืม ได้บ่
โอ้ย
ได้บ่ท่านบ่ อืม
ไปอีแหละ
อืม เพราะมันเจาะหูมันอยู่มันเจาะหูมันหลายๆหูเนาะ เจาะหูไปเรื่อยๆ ขุดบ่ทันก็บ่ได้เด้พี่น้อง หูเลิกมันก็ ไปเรื่อยๆดุดไปเรื่อยๆ
หือได้แล้วพี่น้อง
โอ
หือ้
โอ้เอาอีกแล้วพี่น้อง ป้าโต ควายตู้ควายตู้พี่น้อง ป้าโตโตขี้ใหญ่ ใหญ่คักใหญ่คัก
หือ
ไปไหน
เจอเลย
ซ้อนสอง
เจอแล้ว แม่
โอ้เดี๋ยวตัวแม่ ตัวผู้คือสิมีเขา นี่ทุกคนตัวผู้กับตัวแม่ ต่างกันตัวผู้สิมีเขาตัวแม่สิบ่มีเขาเนาะ มา เดี๋ยวตีนมันบ่แหลมได้พี่น้อง
ทอนกันเลยสองตัว
มีอีกอยู่บ่
บ่มี
หมดแล้ว มาทำไมขุดยังเนาะบ้านนี่ ทำไมขุดยังเนาะ ทำไมขุดยังเนาะ
ขุดที่รอพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
เห็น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 
เฮ้ย ใช่ใช่
เห็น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 
โอ้ นี่นี่นี่พี่น้อง ว้าวไปได้แล้ว ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว เอาใส่ถุง ทึบ โอ้ยอดคอนแคนก็มีเอ้า
เอามา
ใส่กระตา
กินกระป่นแมงกอกพี่น้องเอ้ย
เอาใส่กระตา ถือเอาไปลวกพี่น้องเอ้ย โอ้ต้นไม้ก็มีหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เสียดายบริถือผ้ามาเนาะทำไม ไว้กะ มีอยู่ทุกคนเลย ไปต่อ โอ้พี่น้องเห็นเห็ด หากบ่แม่นเห็ดกินหรอกพี่น้องเบิ่งทรงโอ้ยเนาะ จะเห็ดหยังออกตามขวาน ดอกเหลืองๆพี่น้องเอ้ย เห็ดเบิ่นเห็ดกินพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็มาหอดก้อนไม้ไหลทุกคน พ่อแม่เพิ่นก็หาไม้ไหลอุ้ย ป่อโถ บ่ได้เห็นพี่น้องเอ้ย แม่มาแต่ไกลบ่ได้เห็น นึกว่าบ่แม่น อ๋อตัวนี้ ดอกใหญ่ เฮ้ย วะ ฮะ
สองอันพี่น้อง
โอ้ยได้สอง โอ้แนมมาบ่ได้เห็นพี่น้องขึ้นว่ามันบ่มีเลยเนาะ นี่ ปอดโถนี่ดิ
แหงเด้บ่มีบ่หนัง
หน่อไม้ลายใหญ่ๆเลยทุกคน ป้าโธ่ นี่ตัวนี้ นี่พี่น้องนี่ แหนงมันตัวนี้ ถึงต้นเลย นี่ ตามไป ได้บ่ ฮะเห็นอีกเลย ว้าย โอ้หน่ออ้วนเลยทุกคน หน่อเขาก็ขึ้นใหม่เนาะทำไม
แม่น
ขาวๆอ้วนเลย เอาตามไป ตามไปตามไปพี่น้อง สิมีอีกบ่ สิมีอีกบ่หรือว่าจังไดเนาะ อุ้ยฮะดิ เห็นอีกแล้ว มึกมึก นี่พี่น้อง ดี
แหงน้อยพี่น้อง
เบิดแล้วบ่ หามันก็คักพี่น้องไอ้คันบ่เบิ่งคักบ่เห็นเนาะ
อยู่ในดงที่มือมือของทำพี่น้อง
ไปรอต่อไปอีก อีกก้อนหนึ่งเออได้แม่เราเห็นปลายมัน นี่ นี่ทุกคน นี่ สองนี่ อุ้ยนี่ นี่พี่น้อง โอ้นึกว่าลามมันสะดอกนี่ โอ้เนาะนี่ อะไรตัวนั้นกะ เอ้าทำไมซับ
โอ้ยน้อย แต่จะตายพี่น้อง
นี่ตัวนี้ เด้ตัวนี้
นี่
เออไม่ชับทางครับพี่ อืม ครับ ไอ้เชาะ เฮ้ยเด็ดตัวนี้ นี่
นี่ตัวนี้
เออเยอะอู้เอาเอา โอ้ขึ้นสูง ขึ้นสูงพี่น้อยโอ้หักสองท่อนเพื่อทำไมเห็ด
นี่
นี่ตัวนี้กันทุกคน อุ้ยมันแข็ง
แน่ตัวนี้จะเห็นแล้วบ่
มันแก่เห็นแล้ว อือหือ แหนงมันพี่น้องตัวนี้ นี่พี่น้อง อืม ปาโถ
เอ๊ะตัวยาวตัวนี้
พี่น้องเอ้ย
อืม
เอาเอาเลย ฮะ ทำไมเป็นเห็ดล่ะ หักปัวหักปัวเลย เด้แหนงมันตัวนี้ โอ้ได้หลายเติบ วันนี้อีกรอบๆไปอีกพี่น้อง วนไปรอบๆไปทำกัน หมดเลยทุกคน หมดเลยหมดเลยไป โอ้เต็มกำเลยพี่น้องใช่ฮะทำไม โอ้
เต็มคำเลยพี่น้อง
ไป
ก็หน่อไม้ก็หาง่ายพี่น้องเอ้ยหาก็ง่ายดี
โอ้โทษพี่น้องอะดิมีแต่หน่อยใหญ่เนาะสำดำเสียมผู้
หน่อใหญ่ได้พี่น้อง
หน่อไม้ หน่อไม้ดงบ้านเฮาสำดำเสียมผู้ใดพี่น้องเอ้ยหน่อมัน
แม่
โอ้เนาะทำไม ผู้หน่อใหญ่เอ้า
หน่อใหญ่พี่น้องเอ้ย
ซ่อมเอาก่อนทุกคนในกระตานี่ก็มีเลยนี่เอาใส่กระตาเลยน้องฉันมา แกงหนึ่งพอดีเลยดิเนาะทำไม
แม่น โอ้ยอ่อนคักพี่น้องเอ้ย
ไปใส่โต่งวานนี่พี่น้อง ยามน้องสติยามเมื่อเช้านี่ก็ถืออยู่บ่หลายเนาะ
แม่นพอได้กินพี่น้องเอ้ย
ปลามันลงแน่บ่แน่พี่น้องเอ้ย พอได้ยามพอได้กิน เหลือกินเท่ากะขังไว้ไปขายเนาะ
แม่น
อ่าเถอะ โอเค อุ้ยยังตัวนี้ ว่า อืม อืม อ่อนๆเนาะทำไมหักปัวหักปัว
แม่น ฮักเราได้พี่น้องเอ้ยมะหน่อไม้นี่อ่อนคักเลย
อืม
ต้มจานแจวนี่โอ้คักหอม
ไปต่อมาหาหน่อไม้ไหลอีกกอหนึ่งพี่น้อง โอ้หน่อต่ำบ่มีเลยเนาะ
มีแต่หน่อสูงพี่น้อง
นี่จะหน่อสูงโอ้โอ้ตัวพี่น้อง เอาหน่อสูงก็เอาบ่ทำไม เฮ็ดเฮ้ยอ๋อ ยับก่อนพี่น้องเอ้ย ไว้ไว้ทำไมเฮ็ดล่ะ โอ้ โอ้
เอาก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้
สูงก็เอา
สูงก็ไม่เอา เอา ไปต้ม นี่คือตัวสูงมัน โอ้มันยาวเบิดเนาะทำไมเนาะ เสียดายเลย เฮ้ยปุ๊เด้วันละมาเลย เฮ้ยจ้ะปุ๊ โอ้แหนงมันพี่น้อง แหนงมันสูงสูง ยามนี้มันก็ยามขึ้นเหี่ยวเลยเนาะ สูงก็เอา หักปวดเปียกปวดเปียกทำไมเห็นนะ เอาเราไปอีก เอาบดตัวนะ นี่แต่ตัวสูงๆแหละไอ้เหี้ย โอ้ย ปวกกับพ่อปวกเนาะ เอาทำไมมันจีถอดมาก่อน โอ้ยแข็งโคตรเลย แกงพอดีสำนี่ทุกคนเลย
แม่น
เนาะทำไม
พอดีแบบนี้ แต่ว่ากาบแข็งพี่น้องเอ้ยข้างในอ่อน
ปอกออกมาแล้วอ่อนช่วยแล้วมีทุบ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 ต้มบะเหิงก็ได้แกงเลยทุกคนไม่ไหลเนาะทำไม
แม่น
โบมันโบได้อันนั้นมันจืดไว อืม โอ้โทษได้หลายเติบเลยเด้อพี่น้อง หลายเติบเลยเด้อ จะนั่นก็ใช้ได้เมื่อไรทุกคนเลย จัดไปเอา โอ้ยมือนี้ มาลุยป่าพี่น้องเอ้ยหาของอยู่ของกิน บ่ได้มาแต่ลายมือเลยเนาะทำไม
แม่น สิแหละพี่น้องเอ้ยบ้านนอกบ้านนาเฮาก็บ่หาแนวนี้จะหาหยังกิน
หน่อไม้ก็จนยาว กินปูกินปลาอะไรกับ
แม่น
เปลี่ยนไปแนวกินพี่น้องเลย หน่อไม้เราตอกไปน้ำละ
กินปูกินปลาอะไรก็บ่อยากเลยพี่น้องเอ้ยปลามื้อใดกะ เช้ากับปลาแลงกับปลา
อือฮึ คุณ อือฮึ นี่เป็นเรื่องนำกันพี่น้องบ้านนี้ผลงาน โอ้ ได้หลายสำไดนี่ อืมฮึ โอ้ หน่อไม้นี่ก็ได้ทุกคนนี่ สองหน่อยังหลอดเหลืออยู่เลย โอ้อ่าเถอะ ได้ทั้งได้ได้ทั้งยานางพร้อมทำไมพระเนตร พูดเอายานางเลาะมาทำแคมทางเนาะ
เอามาต้มใส่หน่อไม้มันจืดไปพี่น้องเลย
อืม ได้ทั้งยานางพร้อมพี่น้องเอ้ยป๊อดโซโฟ บักหลายเด้พี่น้องเอ้ยอืม อืมหน่องามๆเลยนี่ เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไหลหน่อไม้ไหลงามๆใหม่ๆสดๆเสียได้ได้กินบาดนี้ทำไมต้มหรือแกง ต้มจ้ำน้ำพริกกะปิบ่ อ่ะ จัดไปพี่น้องเอ้ย เอาละเนาะสำหรับผลงานเฮากาดสำนี้แหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กะสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงสำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง ฝากติดตามรับชมแน่เนาะสำหรับคลิปนี้กะ ขอจบคลิปไปเพียงสำนี้แหละพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
โอ้หน่อไม้กะใหม่ๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ย